ก็นะครับผมสวัสดีนะครับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนอื่นครับผมนะครับ Apple รายงานตัวนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาเจอเจอกันอีกครั้งนะครับและวันนี้นะครับก็เชื่อว่านะครับหลายคนก็คงจะ หาข้อมูลกันแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้ก็วันพฤหัสใช่ไหมครับวันที่ยี่สิบเก้า นั่นก็หมายความว่านะครับเราเหลือเวลาอีกไม่กี่วันนั่นเองนะครับ ก็ ยังไงนะครับหลายคนก็คงจะสรรหาตัวเลขหรือว่าต่างคนต่างก็รอตัวเลขฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับใครอย่าเพิ่งรีบไปไหนวันนี้ผมจะจัดให้แบบอย่างจุใจและคัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คัดมาให้เรียบร้อยแล้วถึงจะเอามาลงตรงนี้นะครับเป็น อีกหนึ่งช่องทางแล้วว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ เอาละครับสำหรับหวย Apple วันนี้นะครับเจอกับชุดหลักสิบบนนะครับชุดสรุปไม่ต่ำกว่าสามสูตรและก็เป็นเลขตัวเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดสามตัวและก็สองตัวนะครับฉะนั้น นะครับฉะนั้นนะครับใครที่พลาดเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วผมไม่อยากให้พลาดนะ นะครับจริงๆแล้วผมไม่อยากให้พลาดเพราะว่าเอ่อยังไงอะ หวยเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าคนไทยนะครับ ชอบ ถามว่าทำไมถึงชอบเพราะจริงๆแล้วนะครับหวยเนี่ยมันเป็น คือถ้าเกิดเราไม่เล่นไม่ทำอะไรเราก็ไม่มีที่จะอันนี้เนาะ นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมผมแอดเปิลนะครับฝากไว้ด้วยนะครับที่ช่องทางนะครับแอดนะครับเข้ามาเลย แอท เอ พี เจ็ดเจ็ด หวังว่าท่านคงได้รับแล้วนะครับกับชุดเด็ดชุดเน้นนะครับเป็นเลขคัดสรรชุดพิเศษ เอาละครับวันนี้นะครับก่อนที่เราวันนี้เจอชุดสิบหน่วยด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูชุดชุดสิบหน่วย นะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับมาดูชุดหลักสิบก่อนนะครับหลักสิบเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คำนวณได้เจ็ดคำนวณได้ศูนย์เอาละใส่ นะครับคำนวณได้เจ็ดได้ศูนย์ที่มาจากไหนนะครับผมแน่นอนนะครับตัวหลักของผมนี่ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวหลักแสนแน่นอนนะครับ Apple ใช้หลักแสนแน่นอน เพราะหลักแสนเนี่ยมันสำคัญสำคัญตรงไหนคือเราหลักหน้าหลังที่ผมบอกนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะ สี่บวกหกเป็นสิบนะครับสิบบวกเจ็ดนะครับผมสิบเจ็ด อืม สิบเจ็ดบวกห้า ยี่สิบสองนะครับและยี่สิบสองบวกห้า นะครับเป็นยี่สิบเจ็ดก็ให้ใส่เลขเจ็ดนะครับออก สูตรของเราก็จะเริ่มเข้าเป็นงวดที่หนึ่งนะครับสำหรับงวดที่สอง นะครับงวดที่สองของเราศูนย์ นะครับบวกห้า ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกสามนะผมเป็นแปด แปดบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้านะครับผมเท่ากับยี่สิบก็ใส่เลขศูนย์นะครับจากนั้นผลในงวดถัดมานะครับออก นี่เลยเก้าศูนย์เจ็ด เห็นไหมครับ และอีกอย่างหวยงวดนี้นะครับแต่หวยออกวันเสาร์ด้วยนะครับต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ อ่ะทีนี้งวดที่สองผ่านไปนะครับสำหรับงวดที่สามมาดูครับผิดถูกตรงนี้ผมต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามันคือสูตรหวยและเป็นหวยตัวเดียวนะครับอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างนะครับ แต่ถามว่าหวยนี่มันเข้าบ่อยไหมเข้านะครับก็ต้องรอดูกันก่อนนะครับเก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกเจ็ด สิบหก สิบหกบวกศูนย์ได้สิบหก สิบหกบวกเก้านะครับผมเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้านะครับผมเป็นสามสิบใส่เลยครับศูนย์ตัวเดียว ใส่ไปเลย อ่ะทีนี้นะครับศูนย์ตัวนี้ทำงานหรือไม่นะครับ หลังจากที่ออกเก้าศูนย์เจ็ดแล้วนะครับในงวดถัดมาออก เก้าศูนย์หกนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของงวดที่สาม อ่ะมาดูนะครับงวดที่สี่ นะครับ สำหรับงวดที่สี่นะครับ หกบวกศูนย์นะครับผมได้หก หกบวกเก้านะครับผมเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกห้านะครับสามสิบเอ็ด นะครับบวกห้าก็เป็นสามสิบหก ไม่รู้ว่าแอปเปิลบวกถูกหรือไม่นะครับผมนะ บวกกันยังเร็วนะครับสามสิบหกก็ใส่เลขหกเนี่ยไม่น่าพลาดนะครับจากนั้นน่าจะผิด นะครับอ่ะเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกศูนย์สิบแปด สิบแปดบวกหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวก สามสิบเอ็ดบวกห้านะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับได้เลขหกฉะนั้นเลขหกเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเลขหกเราจะหลุดไปแล้วแต่นะครับไปดันไปเข้าตัวไหนรู้ไหม เออนะ ไปเข้าตัวนี้เลย เข้าในหกห้าแล้วบนอะไรบนศูนย์หนึ่งเก้านะไปเข้าหกห้าถ้าอย่างเงี้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะครับเปลี่ยนช่องทางเลยนี่แสดงว่าเห็นไหมครับสูตรหวยเนี่ยเรามีโอกาสพลิกแพลงได้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเราเดินมาทั้งหมดเนี่ยสองงวดอ่าแล้วก็สามนะครับส่วนงวดที่สี่เราไปเข้าตัวหลักสิบตรงนี้ประทานโทษด้วยนะครับแต่ถ้าหวยนะครับในงวดถัดมาอีกอ่ะถ้ามันหลุดเนี่ยหยุดใช้เลยนะนะครับผมจะหยุดทันทีเลยถ้าหยุดสองงวดสามงวดนะครับหวยแล้วค่อยไปเริ่มใหม่นะเราต้องปรับเปลี่ยน นะครับถ้าเกิดมันหยุดเนี่ยเราปรับปรับสูตรได้เลยว่ามันจะประมาณไหนมันก็ต้องไปตามสูตรนะครับ อ่ะเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกศูนย์ได้สิบ สิบบวกแปด สิบแปด สิบแปดบวกหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้า นะครับยี่สิบสี่บวกห้าเป็นยี่สิบเก้าให้เราใส่เลขเก้า แล้วทีนี้ผมก็จะแจ้งไว้นิดหนึ่งนะ เห็นไหมครับ พอเราใส่เลขเก้าเนี่ยนะครับมันก็จะมาที่อ่า เก้าศูนย์สาม นะจริงๆแล้วเราสามารถที่จะบวกหนึ่งได้นะแค่ตัวเดียวเนี่ยก็คงไม่เป็นไรแต่ถามว่ามาไหมมาแน่นอนเด่นตัวติดมันนะบนนะ นะครับ เก้า บวกห้าเป็นสิบสี่นะครับผมสิบสี่อ่าบวก สิบสี่บวกสาม สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหนึ่งนะครับผมเป็นยี่สิบเจ็ดใส่เลขเจ็ดครับ มา เราก็ใส่เลขเจ็ดไปเลย นี่เห็นไหมทีนี้เจ็ดตรงนี้นะครับก็น่าจะ ออกเลยครับ นี่ไงนะครับเราก็ได้ที่สองศูนย์เจ็ดใช่ไหมครับอ่าทีนี้ อืม อ่า เจ็ดออกสอง เจ็ดสองโอ้ตายแล้วแอปเปิลเอ้ยสองเจ็ดสองไม่ใช่งวดนี้มันจะออกสองศูนย์เจ็ดอ่ะนะครับ น่าจะออกสองศูนย์เจ็ดหรือเปล่าแต่เจ็ดเนี่ยของผมมีแน่นอนเจ็ดเนี่ยนะครับงวดนี้ของผมยืนยันได้เลยว่าเจ็ดนี่จะต้องอยู่ บนนะนะครับ ห้าสองเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับแปดบวกห้า เป็นสิบสาม นะครับ เราก็ใส่เลขสาม เอาละทีนี้เดี๋ยวผมไล่ดูอีกทีนะครับ ตัวนี้มันเอ้ยไม่ใช่แปดเจ็ดสองโอ้ตายแล้วอันนี้มันเป็นเลขสองนะสองเจ็ดสอง นะครับมันเป็นเลขสองเจ็ดสองของผมขอโทษด้วยนะครับสองเจ็ดสองนะ หนึ่ง บวกสองเป็นสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกสอง สิบสองนะครับผมสิบสองศูนย์สิบสอง สิบสองบวกห้า สิบสองบวกห้านะผมเป็นสิบเจ็ดเห็นไหมเราก็ใส่เลขเจ็ดตัวเดียว ฉะนั้นเนี่ยนะครับเลขเจ็ดตัวเดียว แล้วผม คือสูตรเนี้ย นะครับผมถึงเอามาลงให้ก็ถามว่านะครับผมไม่ได้ทำแค่งวดสองงวด นะครับสูตรเนี่ยเข้ามาหนึ่ง สอง สาม นะครับหยุดไปที่ล่าง สี่ห้าหก หกงวดติดนะครับถามว่าหกงวดติดเยอะไหมโอ้โหเยอะนะอ่ามาครับมันลุ้นต่อนะครับผมนะ งวดที่เจ็ดนะครับก็ผมต้องกราบขอประทานอภัยด้วยผิดถูกยังไงตรงนี้สูตรคือสูตรนะครับแนวทางที่ใครชื่นชอบในหลักของเลขคำนวณเนี่ยนะครับ เลขคำนวณของเรางวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับกรกฎาคม สองในส่วนของตัวหลักร้อยเนาะ นี่ แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกเจ็ด สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองนะครับผมสิบเจ็ดบวกสองก็เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสามเท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าเอาละทีนี้นะครับผมหลักสิบมาแล้วนะครับตัวเดียวนะครับ ตามที่ผมวางแผนไว้ได้เลยนะครับก็คือเลขเจ็ด นะเพราะว่า เจ็ดเนี่ยมันต้องมาให้ได้สาม สามงวดเอาละครับหลักสิบไปแล้วนะครับผมนะทีนี้ อะไรอีกเนี่ยโอ้โหยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับเทียบเลยสองสูตรเนี่ยโอ้ยาวด้วยเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะไล่กันเลยนะให้บวกไปพร้อมกันกับผมได้เลยนะครับผิดถูกตรงนี้จะผิดหรือจะถูกยังไงเดี๋ยวไล่ไปพร้อมกันนะครับ สามห้าสิบห้านะครับผมสิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหก ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ นะครับเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้า สามสอง สามสองบวกห้า นะครับผมเป็นสามเจ็ดฉะนั้นใส่เลขเจ็ดครับ หลักสิบของเรา เจ็ดตัวนี้น่าจะบวกหนึ่งเข้าไปนะครับเป็นแปดตัวนี้ใช้สองตัวนะครับไปตกกันไว้ก่อน นะครับ อ่ะ แปดเจ็ดสามมาแล้วครับ ถัดมานะครับผมนะศูนย์บวกแปดได้แปดนะครับเจ็ดสาม นะครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้า เก้าบวกสองนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สี่บวกห้า นะครับสี่บวกห้าคงที่เป็นเก้า บวกหนึ่งเข้าไปครับผมเป็นสิบทีนี้นะครับเราได้ตัวหลักสิบนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวที่ ออก เห็นไหมครับ คือหนำซ้ำไม่หนำซ้ำนะบนนั้นยังติดมาด้วยนะหลักสิบ ทั้งหลักสิบทั้งตัวเด่นด้วยครับยังแสดงว่าสูตรเนี่ยมันถือว่าใช้ได้เลยครับผมนะเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะครับ อันนี้นะครับสิบหกบวกศูนย์ได้สิบหก สิบหกศูนย์ได้สิบหก สิบหกบวกเก้าอ่าสิบหกบวกเก้า นะครับสิบหกเก้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้านะครับผมเป็นสามสิบฉะนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนเราต้องนำตัวเฉพาะไอ้หลักหน่วยมา สามสิบนี่คือให้ใส่เลขศูนย์เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เพิ่มไปหนึ่งแต้มคืออ่าจะเป็นตัวกัน นะครับอ่าทีนี้ศูนย์ หนึ่งของเรานะครับผมก็ออก ออกอะไรครับจากเก้าศูนย์เจ็ดก็ต้องเป็น เก้าศูนย์หกในตำแหน่งของหลักสิบของเราก็คือเลขศูนย์โอ้โหสวยนะครับผมแค่สองตัวเองถือว่ามันไม่เยอะ สามนะครับผมเก้าบวกหกเป็น สิบห้า สิบห้าบวกเก้า สิบห้านะครับผมบวกเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้านะครับผมเป็นสามสิบก็ นะครับให้ใส่เลขศูนย์ไปเลยและให้เพิ่มไปหนึ่งแต้มเอาละทีนี้หลังจากที่เราได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับในงวดถัดมาออกเก้าศูนย์หกและงวดถัดไปงวดที่จะอันนี้ก็ศูนย์ หนึ่งเก้าโอ้โหเห็นไหมครับแสดงว่าเราต่อให้เราไม่ได้เราได้ทั้งเด่นทั้งสิบทั้งโอ้โห นะครับถ้าอย่างนี้มันชนนะ นะครับถ้าอย่างนี้มันน่าจะชนนะครับ ชนอยู่ผมมั่นใจเลยถ้าชนยังไงมันก็ต้องมาอยู่นะครับ สิบ สิบแปด นะครับสิบแปดบวกห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกห้า นะครับเป็น ยี่สิบแปด แปดบวกหนึ่งนะครับผมเป็นเก้า เห็นไหมครับทีนี้นะครับในงวดนี้นะครับในส่วนของตัวเลขเนี่ยออกอะไรรู้ไหมออกเก้าศูนย์สาม นั่นก็หมายความว่านะครับผมเก้าศูนย์สามเนี่ยนะครับไอตัวเลขเก้าเรา นะไปเข้าในส่วนของตัว หลักหน่วย อืมไม่เป็นไรนะครับผมนะะตามต่อนะหลักหน่วยล่างของเราเล่นบนนะครับก็ถือว่ายังโอเคนะครับสองตัวมาตัวนะครับที่เราเราคิดเป็นเลขบนล่างก็ได้หาคู่มาจับก็ได้ง่ายๆนะครับ เก้าบวกสาม สิบสอง สิบสอง หนึ่งเป็นสิบ สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม สิบสาม ศูนย์ สิบสาม สิบสามบวกเก้า สิบสามนะครับผมบวกเก้าเท่ากับยี่สิบสองให้เราเนี่ยนะผมใส่เลขสองเลย อ่ะทีนี้ บวกหนึ่งเข้าไปเป็นเลขสาม นะครับถัดมานะครับ หนึ่ง นะครับบวกสองเป็นสาม สามบวก สี่นะครับผมสามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับผม แปดบวกห้า นะครับเท่ากับยี่สิบสามให้เราใส่เลขสาม นะครับสามบวกหนึ่งก็เป็น สี่ นะครับมาอยู่ในตำแหน่งของหลักหน่วยอีกแล้วไปเข้าไอ้ตัวหลักสิบล่างอีกแล้วเนี่ย นะครับออก แปดเจ็ดสองและสามศูนย์ อย่างนี้ก็เท่ากับว่ามันตัวมันมาจริงอยู่นะครับแต่อาจจะมาบนล่างด้วยซ้ำ นะครับฉะนั้นเนี่ยลอง ลองมองดูบนล่างด้วยนะครับผมนะ เพราะสูตรทุกสูตรอย่างที่ผมบอกมันไม่ตายตัวนะครับ แปดบวกสองเป็นสิบนะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดบวกสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดนะครับยี่สิบสามบวกแปดเป็นอ่าสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสองนะครับผมสามสาม สามสิบสามศูนย์สามสาม สามสามบวกห้านะครับก็ เป็นสามสิบแปดเอาละทีนี้ นะครับ สามสิบแปดลองมาดูชุดนี้ของเขาดี นะครับชุดนี้ของเขาได้เลขอะไรครับเดี๋ยวเราเข้าไปเอาของเรา หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกห้านะครับเป็นสิบสาม ได้เลขสามครับผมส่วนของเรานะครับฟันที่เลขแปด ทีนี้ นะครับระหว่างสามกับแปดเนี่ยเรายังขาดอยู่หนึ่งตัวใช่ไหมทำไมถึงบอกว่าขาดหนึ่งตัวเพราะสูตรของเราเนี่ยนะครับจะอยากจะให้เน้นบน นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับอ่ะอย่างนี้ นี่ก็ยังเข้าเลยเห็นไหม นี่อย่างเงี้ยนะครับ เราได้เจ็ดกับแปดออกแปดเจ็ดสามนะครับผมคำนวณได้เก้ากับศูนย์ออกเก้าศูนย์เจ็ดเห็นไหมคำนวณได้ศูนย์กับหนึ่งออกเก้าศูนย์หกคำนวณได้ศูนย์กับหนึ่งออกศูนย์หนึ่งเก้าเนี่ยคือมันจะอยู่เกณฑ์ประมาณนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยไอตัวสามแปดเราลองรับไว้ก่อน สองตัวนะ สามแปด และ สองแปด เอาละทีนี้นะครับ ไอ้นี่อะไรครับเนี่ยโอ้โหหลักหน่วยยังมีอีกเหรอครับ เอาเป็นว่านะครับผมหลักหน่วยเนี่ย อ่ะจัดให้เลยครับยังไงก็มาแล้วนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวเราค่อยสรุป ทีเดียวเลยเนาะเราหลักหน่วยเสร็จก่อนนะครับลองดูครับผม หลักหน่วยของ แอดเปิลเนี่ยแน่นอนนะครับผมใช้ตัวในส่วนของตัวหลักก็คือจะเป็นในส่วนของหลักหมื่นเนาะ อ่ะหลักหมื่นนะครับบวกหลักร้อยหลักหน่วยนะครับผม หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองนะครับผมเป็นเก้าเอ๊ะยังไม่ได้เลยนะครับผมเก้า อืมเก้าบวก สิบนะครับผมเป็นสิบเก้า ไม่พออีกนะครับเป็นสิบเก้านะครับ อ่ะเราลองใส่เลขเก้าก่อนนะครับก็คือใส่เลขเก้าดูก่อนนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะไอ้นี่เอง อ่ะใส่เลขเก้าเนาะมาดูวันนี้ต่อนะครับว่ามันจะยังไง สองบวกแปดนะครับผมเป็นสิบ สิบบวกสาม สิบสาม สิบสามบวกสิบนะครับผมเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่ ใช่ไหมครับ เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะครับสิบบวกสี่ก็เป็นสิบสี่ สี่บวกสามเป็น เจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสอง นะครับก็เป็นสิบเจ็ดก็ให้เราใส่เลขเจ็ดไปก่อน อ่าทีนี้ นะครับหลักสิบของเรา โชเฟอร์ไปไหนหลักสิบ ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองนะครับสองบวกหกเป็น แปด แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า นะครับก็ให้ใส่เลขหนึ่งนะครับ ถ้าเก้าบวกหนึ่งไปเลย ใส่เลขศูนย์ไปเลยก็ได้นะครับผมนี่หรือว่าใครอยากจะได้ในสองสองตัวก็ อย่างนี้นะครับมันก็ไม่ไม่ไม่เยอะนะลองดูก่อนนะครับ แปด นะครับแปดบวกเก้าเป็น อ๋อสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ด ครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดสามสอง สามสองบวกสี่นะครับผมเป็นสามสิบหก นี่ไง มาแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับมาดูต่อนะครับในงวดถัดมา งวดถัดมานะครับ แปด บวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับผมสิบเจ็ดบวกหก เท่ากับยี่สิบสาม นะครับเท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามโอ้ไม่ใช่แล้วครับ ตาลายนะครับเพราะว่าไอ้นี่ไปซ่อนอยู่ข้างในครับ สามบวกเก้า บวกศูนย์บวกสามนะครับแล้วก็อ่าบวกแปดเอาละทีนี้นะครับต้องใช้สมองอีกแล้ว เก้าบวกเก้านะผมเป็นสิบแปดนี่ นะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองนะครับผมตีไปเลยเป็นยี่สิบนะครับอ่ายี่สิบบวกสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเก้า นะครับผมเท่ากับอ่ายี่สิบสามบวกเก้า สิบสอง สอง สิบห้านะครับเราก็ใส่เลขห้าไปเลย นี่ นะครับ ใส่เลขห้าทีนี้ก็ส่วนของหลักหน่วยเนี่ย เก้า ศูนย์ได้เก้า เก้าบวกสี่เป็น นะครับสิบสาม สิบสามบวกเก้า สิบสามบวกเก้ากับยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองบวกสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสอง ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสอง นะครับยี่สิบหกบวกสองก็เป็นยี่สิบแปดเห็นไหมครับหลักหน่วยบน ฉะนั้น นะครับตัวหลักหน่วยของเราชุดนี้ก็ยังได้แปดอยู่เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับทั้งๆที่ตัวเลขเนี่ยนะครับมันคนละอย่างกันอยู่แล้วแน่นอนใช่ไหมครับนี่ สูตรของเรา ทีนี้ ถ้าในเมื่อมันมาอย่างนี้แล้วมันก็เล่นง่ายใช่ไหมครับเพราะว่าอ่าเนี้ย หลักหน่วยเนี่ยนะครับหลักหน่วยยืนตัวไปเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็คือเลข นี่แหละไอตัว ลงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ แปดกับเจ็ด นะครับในส่วนของตัวหลักสิบ หลักสิบเนี่ยผมลงให้เมื่อกี้เนี่ยนะครับน่าจะเป็นสอง สองกับสามอ่าใช่นะครับ ก็แสดงว่าหลักสิบเนี่ยคือสองและสาม หรือจะเป็นหนึ่งก็ได้หรือจะเป็น สองก็ได้อะไรประมาณนี้เพราะนะครับของ Apple เนี่ยคือจะต่อให้มันไม่ออกเนี่ยนะครับมันก็ คือบริเวณที่มันจะจะออกมันคือไม่หนีห่างเอาง่ายๆว่าไม่หนีห่างเนาะเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับผมต้องลา <coughs> สมาชิกก่อน นะครับ ตรงนี้ครับผมผิดถูกยังไงก็ต้องกราบนะครับประทานอภัยด้วยสำหรับวันนี้ Apple ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับ นี่ชัดเจอไปเลยนะ อ่ะหลักหน่วยของผมนะครับก็คือเลขแปดหลักส่วนตัวหลักสิบเนี่ยแน่นอนนะครับ เจ้าโชคมงคลนั่นเองนะครับอ่ะผมต้องลาไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีและก็พักผ่อนกันอย่างมากสำหรับวันนี้สวัสดีครับ